สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณ 8 โมงกับ 2 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีก็สิมาเก็บผักหอมไปใส่ซุปมะเขือคือเก่า กินแบบลาวๆ คือเก่าทุกผู้ทุกคน ลมหนาวว้อยๆ คือเก่า นางก็สิข้ามฮั้วก่อน ขาปัดขาอัน โอ๊ย โอ๊ย ซี้พุ้นซี้พี้ ข้ามฮั้วกันทุกคน ข้างหนึ่งอยู่นอก ข้างหนึ่งอยู่ในเหรอ <laughs> สิมาเก็บหอมป้อมไปใส่ซุปมะเขือทุกคน หาบ่อนเก็บก่อน ก็มีเสียงดังอึกกระทึกอยู่นี่เด้อ เขาเจ้าอันโฮงสีน้อย เขาเจ้าสีข้าวนะ ทุกผู้ทุกคน เสียงแซวๆ อยู่ มีเสียงดังว่องๆ หั้นนะ คืออยากคือในโรงงานเนาะ มีเสียงว่องว่องว่องยามมื้อเช้าหั้นนะ คืออยู่ในโรงงาน โรงงานใหญ่ๆ นะ ถ้านาตาลีไปอยู่แถวมันมีโรงงานซั่นซะ เอายุบหนึ่งพอแหละ เก็บผักกาดก่อน ผักกาดก็พอได้คุย พอได้เหมาะอยู่นะทุกคน พอได้คุยอันนัวๆ อยู่ได้ ผักกาดก็ได้ ผักกาดคุณแม่เพิ่นหว่าน หว่านไว้ให้ลูก ให้ลูกเก็บถ่ายคลิป เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาได้ ย้านลูกบ่ได้ถ่ายคลิป มีแต่สวนผักเพิ่นก็เต็มอยู่แถวนี้ แก่ไปนำ หว่านไปนำ หมากหุ่งก็ใกล้สิพอตำแล้วนี่เด้ มะเขือก็เตรียมมาแล้วทุกคน ประมาณจั่งใดวะ ประมาณ 10 กว่าหน่วยนี่แหละ แล้วก็มีหมากพริกแห้ง มีกระเทียม มีหัวหอม แล้วก็ปลาแห้งนะ มันก็จักสิได้จี่หรือบ่ ก็มีหอมป้อม หอมอันคือเก่า เฮาก็ผักกาดตดเนาะ ทุกคนทุกคน แล้วก็ปลาแดกแป้งนัวจั่งคือเก่านั่นล่ะ อ่ะ คือมืด คือบัดมืดบัดแจ้ง บ่อันพาละ อันนี้ก็ได้ โอ้ย เมื่อยนำลมนี่เด้ ไฟกันมอดเท่าใดเทื่อได้ เพื่อสิเตรียมแล้วทุกคน สามเทื่อเติบแล้วเปลืองเปลืองถ่านก็ได้ เพื่อสิเก็บผักหอมไปหยังแล้ว อันนาตาลีสิเว้าสู่ฟัง บัดเฮาแต่งแล้วแล้วก็เซาลมได้ อันนี้นะ เซาพัด บัดเฮาแล้วเบิดเรียบร้อยก็เซาพัด เคย ตอนนี้เฮากำลังย่างน้ำผัด แล้วบัดนี้มาผัด มาอันเป่าเฮา บัดเฮาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เซาได้ บ่ได้มีลมหยัง ซื่อๆ อยู่คือจั่งเฮ็ดใส่เฮานี่ อันนี้มา เฮาสิต้มมะเขือ อันนี้เอาไว้แกล้มจัก เอาไว้กินกับ จักสามหน่วยสี่หน่วย น้ำเดือดจั่งเอาลงไว้นี่ก่อน เสือก็ได้ เอามะเขือลง ไฟฮ้อนแล้ว น้ำฮ้อนแล้ว เฮาก็สิมาเตรียมหมากพริกไว้ทุกผู้ทุกคน ไหม้โลด ไหม้ลงไป นานสุก หมากพริกนี่ใส่หลายๆ เอาเผ็ดๆ ทุกคน มีหัวหอม มีกระเทียม มีพริกอยู่นี่ เฮาสิคั่วเอาได้มื้อนี้นะ เลียนแบบพระเจ้า <laughs> ผมก็บ่ได้มัด ทุกผู้ทุกคน มันเฮาบ่ได้มัดผม มันจะคือเห็ดละโงกเฒ่า คือเห็ดปวกตาบฮ้างเนาะ พริกดิบเอาไว้กัดนำ พริกดิบนี่ หลังจากที่มะเขือสุกแล้วก็สิคั่ว ก็มีเตาเดียว มะเขือก็มันหมาดทุกคน มันฮอดบ่ น้ำไฟบ่แฮง มันเลยตายหมาดเบิด อันสิเว้าพื้นสู่ฟัง นั่งเว้าพื้น นั่งเฝ้าหม้อ อันนี้ไปนำ เว้าพื้นสู่ฟัง อันตะกี้แต่ก่อนน่ะ อันพี่น้องเคยได้ยินอยู่บ่ สุผู้สุคน เอฟซี สุผู้สุคนเคยได้ยินอยู่บ่ว่า อันนกเค้า นกเค้าล้าน นกเค้าล้านเนาะ ตาเหลืองๆ แต่มันมีหูเด้ มันมีหูจังซี่นะ มันสิเอิ้นเอาขวัญคนเนาะ ทุกคน เอาฮ้องแต่ว่า อัน กู้ กู้ มันฮ้องจังซี่นะ กู้ กู้ มันฮ้องซี้เด้ กู้ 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 มันฮ้องแบบนี้แหละ เดือนแจ้งๆ เวลาวันมีวันศีลวันพระ มันสิมักฮ้องเดือนแจ้ง เดือนแจ้ง กู้ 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 ฮ้อง อันช่วงนั้นนาตาลีอยู่นำป้า อยู่นำน้าสาว นอนอยู่ในเฮือน นอนในนอกเกย บ้านนอกเขานอนในเกย ในหน้าเฮือนน่ะสิมีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว 3 ต้น ต้นใหญ่ๆ มันละสิมางอยในง่าพร้าวในเกยในข้างๆเฮือนหั้นแหละ เฮือนโบราณเด้ อันได้ยินในหูในฮ้อง กูกู ยินในหูได้ยิน แต่ว่าเฮานี่ก็เริ่ม ตัวเฮานี่เริ่มแข็ง เขาว่าเริ่มแข็ง เริ่มสะมัด เริ่มว่าเริ่มติงบ่ได้ทุกคน แบบมันอำเฮานะ มันอำ เฮาก็ได้ยินในหูนี่ กูกู ได้ยิน เฮาก็เออไป เฮาก็เออ นั่นแบบว่าเหลอเลย เหลอนะ นอนเหลอ นอนเหลอ นอนไหลนะ เออ ไปเลย บ่มีรู้สึกว่าสิขยับได้ สิว่าสิรู้สึกโตได้หั้นนะ ก็พอดีป้านอนข้างๆ หั้นแหละ เพิ่นก็เลยมาปลุก เพิ่นว่า นาตาลี นาตาลี ปลุกสามบาดก็ฮู้เมือ อันช่วงที่ว่า อันในหูได้ยิน มันฮ้องเร่งเข้า เร่งเข้า เร่งเข้าเด้ทุกคน มันสิพาวว่าให้เฮานั่นมีแนวเป็นไปหั้นนะ เสียงหยัง มันสิเร่งให้เฮามีแนวเป็นไปไวหั้นแหละ กูกู ในหูได้ยิน แต่ว่าตาเฮานี่เฮาก็มืน เฮามืนขึ้นในตาเฮานะ แต่เฮาติงบ่ได้ ติงบ่ได้ ก็คือผีอำหั้นแหละ ติงบ่ได้ ตาเฮามืนขึ้นมันสิเป็นสีเหลืองเบิดทุกคน สีเหลืองคืออัน สีเหลืองแบบว่าสีเหลืองนั่นแหละ เป็นสีเหลืองเลย เหลืองแบบตานกเขาหั้นแหละ เหลืองเบิดเฮือนเลยนะ เหลือง เฮือนหาก็เหลือง เหลืองเบิด แนมเห็นหยังเลยเหลืองเบิดเลย เฮามืนสิก็เหลือง เหลืองคือผ้าเหลืองหั้นไป เหลืองคือผ้ายาคูหั้นแหละ เหลืองอำเติมเลย สีเหลือง เหลืองคือเห็ดละโงกเหลืองหั้นแหละ เหลืองแบบนั้นแหละ เหลืองอำเติมเลย ในหูนี่กูฮุก กูฮุก กูฮุก เฮาก็เออ ไปนำเสียงนกหั้นแหละ เออ ไปเลย บัดนี้ใครแต่ป้าเพิ่นนอนแล้วเพิ่นฮู้เมือ เพิ่นเลยมาปลุก ปลุก อันเพิ่นปลุกน่ะก็ได้ยินในหู หากแต่ติงบ่ได้ เพิ่นก็ปลุกอยู่หั้นแหละ ปลุกนำ นำ นำหั้นแหละ นาตาลี ได้ยินในหูนี่ นาตาลี สามเทื่อ แล้วมาสุก แล้วมาดึงจั่งฮู้เมือ นอนนำเพิ่น ฮู้เมือมากัน พอเฮาเมือ พอเฮาสวดฮู้เมือแล้วนกน่ะก็ไปได้ทุกคน นกอันที่ฮ้อง อันกูกู มันก็ปบคือกันนะ เออ เฮาฮู้เมือวับมันก็ปบโลด ที่จริงเฮาบ่ได้ไล่มันได้นกนะ เฮาฮู้เมือแล้วมันก็เซาฮ้อง ว่าซั่นซะ เซาฮ้องหั้นแหละ แต่ว่าหนีหรือบ่หนีก็บ่ฮู้ แต่ว่ามันเซาฮ้อง อันนี้นั่น ทางผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า เกี่ยวกับคนขวัญอ่อน คนขวัญอ่อนแล้วมันสิฮ้อง ฮ้อง มันก็ฮ้องไปตามภาษาของมันหั้นแหละ แต่ว่าพอได้ขวัญอ่อนแล้วก็ลูมไปเลยหั้นนะ ลักษณะมันจั่งซั้น ลูมไปเลยแบบว่านั้น ในนั้นแหละหั้นนะ เว้าให้ฟังทุกผู้ทุกคน อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเด้อ อันนกเขากูฮุก กูฮุก นอนไฮ่นอนนาแฮ่งเป็นตาย้าน ถ้าไผขวัญอ่อนนะ ประเด็นเฮาก็คือว่าพออยู่พอไปอยู่ได้ เว้าให้ฟังทุกผู้ทุกคน สุกแล้วบ่ มะเขือกะตายหมาดเฮาบ่งาม <laughs> จ้า ฮ้อนเด้มันนี่เฮ้ย ปรุงทุกคน สุกแล้วล่ะ จุดใดเขาสิอันข้างๆ นะ เขาสิเปิดเพลงใส่เฮือนข้างๆ เขาสิมาเฮ็ดเวียกนี่ คั่วบักพริกต่อทุกคนบัดนี้ เลียนแบบเขาเจ้า แต่เก่าคือบ่ได้คั่วธรรมดา เลียนแบบเขาเจ้าลองเบิ่งจะว่าแซ่บหั้นนะ อันพวกหมู่ที่มันแม่นะ เพิ่นกินแล้วได้ข้าว คนบ่ได้เฮ็ดคลิปนะ บ่ได้ยาก เพิ่นกินแล้ว แต่ว่าเร่งไฟขึ้นยันบ่ทันใจ ปรุง ปรุง ข้างตัวนี้กินจังบ่แหม กันฮ้อนไว้ เฮาก็สิมาป่นนะทุกคนบัดนี้ ตำแจ่วก็ตำอยู่พี้มันจังเห็นเนาะ เป็นมื้อแล้วทุกคน ตำพริกเฮาคั่วไว้แล้วหั่นแหละ เวลากะว่าหลายนะ เพราะมันเว้าหลิ้นเว้าหัว เวลามันก็ไปปาปกติมัน ตำแบ่งหยาบๆ จักหน่อย เฮาก็มาเทมะเขือลงเลยเด้อ เสียงรถไถเขาเจ้าแก่อัน เขาเจ้าแก่ข้าวแก่น้ำทุกคน ตำเข้าไป ยวกยวก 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 ยวกเข้าไป ยวกยวก ใส่แป้งนัวทุกคน ใส่ไปหลายๆ เลยมันจังนัว บ่ได้สิไปเจ็บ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  ยังบ่ชอบ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาแดกปรุงทุกคน เหื่อแตกเหื่อแตก ย่านบ่ทัน ฮ้อนก็ฮ้อน ปลาแดกปรุงบ่วงหนึ่ง แล้วจั่งซีมนำหลังอีก ยวกยวก ยวกเข้ากันทุกคนทุกคน คนเข้ากัน หอมแล้วเด้ ซีม ยังปลาแดกตัวนี้อีก มันบ่จึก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 หั้นนะ ต้องเอาแบบจึกจึก อ่ะ ปลาแดกดิบบ่วงหนึ่ง คือสิโอเคแล้ว แป้งนัวอีกก็น้อยหนึ่ง ชูรส ชูรสกับแป้งนัว ลาวเฮาเอิ้นแป้งนัว เอิ้นแบบลาวๆ เอิ้นแบบโบราณโบราณ ยวกยวก ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกำลังใจเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่กำลังใจได้ สู้ทนกันไปได้ ถ้าบ่มีกำลังใจแล้วไปบ่ได้ บ่ตลอดซอดฝั่ง เฮือล่มกลางวัง ก็อย่าลืมกำลังใจให้นางเด้อ กดติดตามให้นางไว้แหน่ พอมีแฮง ก็คอมเมนต์มาหยอกนางแหน่ บ่ฮ้ายดอก ซีม นายเจ้าหลวงซีม ปึก แซ่บเลยทุกคน เวลาเฮาก็หลายๆ เอาต้นหอมลงเลยทุกคน ต้นหอม เอาใส่หอมป้อม หอมใส่จักหน่อยก็ได้ หั่นลงไปเลย ดิ คั่วแบบบ้านๆ คั่วแบบโบราณ ก็บ่ว่ากันเด้อทุกคนทุกคน น้ำตาแตก น้ำตาแตน เฮ็ดกับข้าวย้านบ่ทัน คนเข้ากัน คนเข้ากัน แต่จะอุ้มนอนให้อีกนะ ถ้าอะไรบัดนี้ ตัก ตัก แซ่บๆ สุขุสุคนมากกว่า อย่าลืมกำลังใจเด้อ สุขุสุคน ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อ เป็นกำลังใจให้นางแหน่ เฮ็ดหยังก็ช่างต้องมีกำลังใจจั่งสู้ได้เนาะ ทรงผมกับกระโปรงมะพร้าวหา ทรงผมก็นี่คือกระโปรงมะพร้าวหาวขัวบัว อันนี้ลูกโดด ไปรับประทานเดิกแล้วสวยแล้ว แล้วคักแล้วทุกคน อันนี้ผักกาดคือเก่า ว้าย แมงวันตอมที่เขาลืม นี่ผักนะเว้านะ ผักเสริมผักหยังนี่แหละ มา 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 มาเด้อทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ผู้อยู่เฮือน ผู้อยู่บ้าน ผู้อยู่เฮือน ก็จะคุยยากจักหน่อยเด้อ ก็บ่ว่ากัน เบิ่ง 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 แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บคัก อันยังมาเปลี่ยนก็บ่เอา แซ่บแซ่บ เอาลาบงัวมาเปลี่ยนก็บ่เอา คำเขาใหญ่โพดเนาะ แซ่บแฮง กินนำแน่มึงบ่เอานะ แซ่บคักแซ่บแน่ทุกคนทุกคน ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แหน่เด้อ เว้าเลยเว้าอีก <laughs> เว้าเลยเว้าอีก ท่านพุทโธ โอ้ย กลับมาดังคือเก่ารถคันนี้เนาะ แซ่บแฮงทุกคนทุกคน รถเขาหลายๆ มันอยากยุกยากจังไหนมันมื่น พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า